สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้มาแต่เช้าเลย ดวงอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นเลยนะครับ มาเก็บใบไม้เพื่อไปทำปุ๋ย เอาไปใส่ในสวนฝรั่งในสวนโคกหนองนา เยอะมากๆ เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อย พร้อมที่จะเก็บจะกวาด เอาใบไม้เหล่านี้นะครับ อย่าทิ้งอย่าเผา มีประโยชน์จริงๆ เพียงแค่เราเอาไปวางรอบๆโคนต้นไม้ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยปุ๋ยคอก รดด้วยจุลินทรีย์รสจืดหรือน้ำเปล่าๆก็ได้ ให้เขามีความชุ่มมีความชื้นนะครับ สักระยะหนึ่งเขาจะเปื่อยจะผุ เสร็จก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดี เพราะในใบไม้นี้มีปุ๋ยหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม อยู่ในใบไม้เลย แต่ปริมาณมากปริมาณน้อยก็อยู่ที่แต่ละชนิดเนาะ เราไม่ต้องไปซื้อไปหาเลย ปุ๋ย ได้เวลาแล้วครับ ดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วอ๋อเห็นแล้ว โอ้โห มาแต่เช้าครับบอกทำเกษตรให้ทำตั้งแต่ตอนเช้า พอแดดออกร้อนๆให้เข้าร่ม <laughs> อาจารย์บุญล้อมเขาบอกเนาะ ตอนเช้ารีบทำ พอร้อนค่อยมาโสเลกัน <laughs> อาจารย์บุญล้อมเต้าแก้ว ไปเอามือที่นาโฉง <laughs> ทำแล้วยืนคุยกันว่าเออ อาจารย์ก็มีแนวคิดที่ดี บอกเกษตร อย่าไปทำที่ร้อนๆ ให้ทำที่เย็นๆ เพราะว่าถ้าเกิดทำร้อนๆแล้วมันเหนื่อย แต่ดูดวงอาทิตย์ขึ้น โอ้โหย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อืม สวยสวย แต่มองไม่เห็นนะ เออ มองเห็นดวงอาทิตย์แล้ว อือเฮ้ย ทำไมโผล่บนยอดไม้ไวจังเลย เมื่อกี้ยังไม่มีเลย ดูดิต้นไม้ เดี๋ยวต้องถาม ถามแม่ก่อนว่ามันใบไม้ใบอะไรเนี่ย มันต้นใหญ่มากๆ โอ้โห มันหล่นมาทีหนึ่งโอ้โหเนี่ย เหลือเฟือเลย อ่ะ เดี๋ยวผมลุยแล้วครับ เก็บใบไม้ก่อน ลุยแล้วครับ เก็บใบไม้เลย ได้เหงื่อครับได้เหงื่อ <laughs> ขนาดแดดไม่ค่อยมี ยังได้เหงื่อขนาดนี้โอ้โหใช้ได้เลยพอก่อนครับวันนี้ อ่าได้เหงื่อได้เหงื่อ เพราะว่าเดี๋ยวเอาใส่รถกระบะไปใส่โคกหนองนา ง่ายๆแค่นี้ครับการหา ใบไม้มาทำปุ๋ย สวัสดีครับ
ใบไม้เอาขึ้นรถเรียบร้อย พร้อมที่จะเอาไปใส่ในโคกหนองนา โอ้ยได้เยอะเลย เดี๋ยวคิดใหม่ละ เอารถ เอารถไปใส่เลยอะเอารถไปใส่ในสวนเลย คงไม่ต้องเข็นเนาะ เพราะว่ารถเข้าไปได้สบายๆอืม
มาแล้วครับ ถุงบิ๊กแบ็กใส่ใบไม้จากโคกหนองนา เอามาใส่โคกหนองนาเนาะไม่ใช่จากโคกหนองนาเอามาใส่ ในโคกหนองนา ก็คือใบกระท้อนบางอะไรบ้างอู้เยอะเลย ดูดูดู ก็จะใส่คุมโคลนพวกนี้แทนฟางไป ก็จะทำให้เขาเป็นปุ๋ยอย่างดี เนาะเพราะว่าบางครั้งเราไปซื้อฟางซื้ออะไรมาก็ก้อนหนึ่งก็ห้าสิบบาทแล้ว ไอ้ตรงนี้ ได้ฟรีๆแต่ใช้แรงนิดนึง ก็จะคุมอย่างนี้แหละครับคุมคุมคุม คุมให้หมดทุกต้นเลย คุมให้หมดทุกต้นเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเอาขี้ ขี้วัวขี้แพะ มาโรยทับอีกทีหนึ่ง พอมาโรยทับ แล้วก็มีน้ำรดน้ำอะไรทุกวันทุกวัน เขาก็จะไปเป็นปุ๋ย ส่วนเหลือผมจะมาเทบนพื้นโคกหนองนาให้หมดเลย เพราะว่าดูแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าหิน เป็นดินที่ ไม่มีสารอาหารเนาะ แข็งเป็นหินเป็นดินเป็นแข็งดันดานครับว่าดินดาน เนี่ยผมจับให้ดู ลักษณะเป็นก้อนหินอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย แป๊กแป๊กโอ้โห พื้นจะเป็นอย่างนี้เลยนะ พื้นพื้นบนบนเนี้ยจะเป็นแบบแข็งดันดานขุดไม่เข้าตัวนี้ เป็นอิเล็กเคคาเป็นโคโคเป็นหินหิน โดยเฉพาะก้อนนี้ดูดู ก้อนมันโอ้โห อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันเป็นก้อนหินเลยนะ โอ้โห โอ้โหกว่าจะนั้น ชนะมันยากแต่ก็ต้องเอาชนะให้ได้ ก็จะได้ใบไม้พวกนี้แหละครับที่จะมาใส่บนโคกหนองนา ให้เขารักษาความชื้นเอาไว้ให้ดินพวกนี้ยุ่ยสลายเป็นดินต่อไป เขาเรียกว่าดินดานนะ ใบไม้ อย่าเผาอย่าทิ้ง เอามาใส่โคนต้นไม้เป็นปุ๋ยอย่างดี ที่โคกหนองนาหมู่สองตำบลหนองปลาไหล อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี สวัสดีครับ
ใส่เรียบร้อยไม่ถึงห้านาทีเสร็จ ก็พอได้หลายหลุมอยู่ครับ ก็ห่มเป็นรอบๆโคนไปก่อน ส่วนเดี๋ยววันหลังจะเอาปุ๋ยคอก มาโรยข้างหน้า แต่ตอนนี้ก็คือรดน้ำไปก่อน ทำง่ายๆอย่างนี้ครับเป็นปุ๋ยที่เราไม่ต้องไปซื้อไปหาเลย โอ้ได้หลายหลุมอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาใหม่ เอามาวันละห้าหลุมสิบหลุม สิบยี่สิบวันเป็นเดือนมันก็ได้เป็นร้อยหลุมก็เช่นเดียวกัน แล้วเราไม่ได้สามารถทำทีเดียวจนหมดภายในหนึ่งไร่ภายในหนึ่งวันเนาะ อาจจะใช้เวลาหนึ่งเดือน โอ้แต่เยอะจริงๆเฮ้ย เออดูแล้วมันสวยขึ้น